มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชื่นชมนักร้องหนุ่มไทยชื่อดังคนนี้ลงเรือตักขยะกับแจ็คสันและชัชชาติ จากประเด็นที่ศิลปินหนุ่มระดับโลกอย่างแจ็คสันหวัง ร่วมมือกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพ เพื่อทำกิจกรรมรักโลกไปกับ ซี ทู เก็บแยกรีไซเคิลพร้อมทั้งทีมงานหลายคนนะคะ ล่าสุดเพราะว่านักร้องหนุ่มไทยคนนี้ ก๊อฟ พิชยะ ก็ลงเรือร่วมทำกิจกรรมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยหนุ่มกอล์ฟนะคะ โพสต์ภาพแล้วก็คลิปบรรยากาศการตักขยะให้ชมกัน ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ พร้อมแคปชั่นระบุว่าฟินซูดเจออาจารย์ จารย์บอก อ้าว คนไทยเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ขออภัยหน้าเมือกไปตักขยะในคลองมา และโพสต์บอกว่าลาไปนอนก่อน ตักจนปวดหลัง ขอบคุณกิจกรรมดีๆแบบนี้ และอยากบอกทุกคนว่าหยุดโยนขยะลงน้ำเหอะกราบ น้ำมันเน่ามากจริงๆ ช่วยกันพลีส ท่ามกลางแฟนคลับคอมเมนต์จำนวนมากเลยค่ะ ชื่นชมนักร้องหนุ่มไทยชื่อดังคนนี้ลงตักขยะกับแจ็คสันหวังและชัชชาติ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ